สวัสดีค่ะ ไหมสูงค่ะหรือว่าสวัสดีค่ะมือปลายลานี่น้อง Buakaew ก็ติมีอีซังมาถามปีๆน้องๆเขาค่ะ แต่เร็วนี้อยู่จ้อม
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี
น้องจามพองนะคะ อยู่ด้วยน้องจามพองนะคะ วันนี้เออไม่รู้ว่าเป็นปัญหาของเราแค่สองคนหรือว่าคน
นะคะ น่าจะหลายๆคนนะ
น่าจะหลาย ๆ คนหรือเปล่า
น่าจะหลายๆคน
คือตอนนี้อ่ะเน็ตมันมีปัญหานะคะ ทุกคน โดยการที่ว่าเออเน็ตมันช้า เวลาแบบว่ายังไงเอ่อของน้องแก้วเนี่ยก็จะเป็นว่าเวลาคนโทรเข้าก็คือรับไม่ได้
ไม่เลย
แล้วก็ไลน์ก็คือตอบไม่ได้นะคะ ตอบไลน์ไม่ได้ แต่เล่น Facebook ได้ปกติ แล้วก็คือเข้า TikTok ก็ไม่ได้ แล้วก็คือเข้าเฟซเอ่อเข้า YouTube ก็ปกตินะคะ แต่ของน้องจามพองเป็นแบบไหนคะ
ปกติอยู่
ปกติอยู่ <laughs> แสดงว่าเป็นของน้องแก้วคนเดียวใช่ไหม
ใช่ปกติอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้ยคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรน้องแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมันผิดปกติตรงไหน ก็ได้ยินว่าหลาย ๆ คนก็ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ ติดขาดกันไปหมดแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นณณตอนนี้นะคะ ก็ถ้าใครเอ่อรู้สาเหตุว่าทำไมเป็นเพราะอะไรก็คอมเมนต์บอกน้อง Buakaew ด้วยนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ